เอมี่ กลิ่นประทุมตอบชัดเรื่องมีลูกลั่นเคยพยายามแล้วรับเป็นคนขี้กังวลนานๆทีจะได้เห็นสาวเอมี่ กลิ่นประทุมออกมาเมาท์คุณสามีซีศิวัฒน์ในรายการคุยแซ่บโชว์งานนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแถมยังมีการตอบเรื่องลูกให้แฟนๆได้ลุ้นกันว่าสาวเอมี่จะพร้อมมีทายาทเมื่อไหร่สามีเมาเรื่องปาร์ตี้เอมี่บอกว่าก็ปกติเราเป็นคนชอบอยู่กับเพื่อนชอบอยู่นอกบ้านเขาจะชอบอยู่บ้านไม่ออกจากบ้านเลยยิ่งช่วงโควิดเมื่อก่อนเราไปด้วยกันสิแต่พอไปเขารีบกลับบ้านไม่สนุกด้วยก็โอเคเขาอยู่บ้านเราก็ออกไปกับเพื่อนกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันแล้วเรื่องมีลูกเอมี่บอกว่าตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละเคยพยายามอยู่ปีนึงเหมือนเราคุยกันแล้วแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้มากคุยกันแล้วว่าสองคนก็สนุกสะดวกมีเป็นคนขี้กังวลมีห่วงอายุเราก็เยอะขึ้นด้วยสองคนไปไหนทำกิจกรรมอะไรสนุกกับตรงนี้ตอนนี้การทำงานทุกอย่างโอเคลงตัวเรารู้สึกว่ามีหลานก็ช่วยเลี้ยงพาไปเที่ยวเบื่อเมื่อไหร่ก็ไปคืนพ่อแม่เขาแต่ทุกคนจะบอกว่าถ้ามีมันจะมีความสุขอีกแบบอันนี้รู้ว่าถ้ามีมันมีความสุขแน่แต่น่าจะเลือกทางนี้มากกว่าเพื่อนๆมีหมดแล้วเราอยากลองมีอีกสักตั้งไหมเอมี่บอกว่าเอาจริงๆไม่เลยไม่รู้สึกเลยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมดลูกมีปัญหาด้วยแต่มันไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ในการมีหรือไม่มีเวลาเห็นหลานรักน่ารักชอบอยากเล่นด้วยแต่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเป็นของเรายังไม่มีความรู้สึกแบบนั้นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ